ไม่ออก
เนาะ
เออแล้วผงขี้เกลืออะไรเต็มเลย
นี่เราจะ
ฟันมันจะหักไหมเนี่ยมันเป็นพลาสติก
ทำไงนะ มา ระวังรถเขาสวนมา
เออแล้วอยู่ไหนอะ
ข้างหลัง
เอาสามสี่ขาเลย
เดี๋ยวผมมานะครับพี่
ครับผม
ตามลูกอ่ะ
ได้ อันนี้ได้ แต่ Honda อะไรนะ Civic ไม่ได้ Civic ตัวใหม่ ล็อกแล้วทำไมเลื่อนวะ อะไรเนี่ย ยังไงเนี่ย
เขามีรถสองคันเหรอฮอนด้า
เอาเพื่อนเขา
ไอ้คันนู้นเหรอ
เขาเพื่อนเขา เอาอันนี้ว่ามันแน่นนะมันก็ยังไม่แน่นได้ ฉันต้องใช้ครีมว่ะ ครีมมาด้วยไหมเนี่ย
เอามาอยู่คิมล็อก
เอามาครีมลงมา เอาอีกตัวหนึ่งมา
มีอันเดียว
ใช้ อีกสองขา เอามาดิ จะเอาขามัน แต่พอขันเสร็จมาอยู่ข้างในใช่
เขาไม่ทำยาวค่ะ จะอยู่ไหมอะ
ไปอินบอกตรงไหน ยังไม่ได้เริ่มเลยออกแล้วทุกคน เอามือหมุนเอาก็ได้อย่างนี้ หรือติดตรงนี้ไง เราจะหมุนได้แค่นี้ ติด หมุนมือเอาไปได้ปะ มาถ่ายใกล้ๆดิจำตำแหน่งมันไว้ ลูกศรชี้ไปทางนี้
ไหน
คือถ้าเราขีดตำแหน่งมันไว้ไง
ต้องถ่ายรูปไว้ดิ เอาไหม
ก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนอันอื่น
ฮะ
มันก็มีตำแหน่งของมันอยู่
อ๋อแล้วแต่นะบอกเลย
ทำไมมันแน่นได้ล่ะ มันใช่ไหมเนี่ย รถโยกเลยมันยังไม่ออก
น้ำมันจะหลอกจะไหลเนี่ย เราไม่ได้เอากระมังมาลองใส่ปั้นติ๊กเอง ใส่ไปอย่างเงี้ยมันก็เปื้อนรถเราดิ เปื้อนกระบะไทย
โอ้ยน้ำมันไม่พอนะเนี่ย
ใช่รู้
ไม่พอมันจะสตาร์ทไม่ได้
มันซื้อมาเติมน้ำมันเหรอ
เดี๋ยวไปลองดู เอาสายไฟมาปะเนี่ย
ไม่ได้เอามาดีอยู่ในบ้าน
เนี่ยน้ำมันมีอยู่แค่นี้มันก็ไม่พอนะ แต่พี่ลองนะมันไม่ทำงานนะเดี๋ยวเราลองในรถกัน ที่ทิ้งกัน
โหดำปีเลยน้ำมัน
มันก็สีนี้
จะลองให้ว่าเสียงดังมอเตอร์ไหมเหรอ
เราพี่ลองเมื่อคืนเงียบกริบ อ่ะลองดู
เปิดเหรอ เปิดสวิตช์เหรอ
เปิดออนนิดนึง ถ้าบอกว่าปิดเตรียมตัวปิดด้วย
จะเป็นเลย เป็นไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นออนยัง
เอา ออนละ
สตาร์ท
จะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
เอาไม่เห็นได้ยินมอเตอร์เลย
ก็ไม่ได้ยินเนี่ยสตาร์ท พอ นิ่งกิ๊ก มอเตอร์นิ่งกิ๊กเอาใหม่อีกที พอ
มันสั่นไหมมอเตอร์มัน
ไม่ใช่
ไม่สั่นก็ พังเลย
อ่ะโทรหาเดี๋ยวค่อยโทร นู่นไปโทรไกลๆไป บอกเขาเอานี่ไป บิดกุญแจออน ทำไมเหม็นจังเลยที่ไหนได้ไปไว้ในเก๋งเชเลย ทีนี้เราก็ นี่เรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าไอตัวหน้าปัดเรามันจะเสียหรือเปล่า
ครับ
ที่รัดนั่นแหละ
ถ้ามันเสียให้เปลี่ยนกี่บาทพี่เกหน้าปัด
อันนี้ ต้องส่งซ่อมครับคุณน้อง
อ๋อ
ส่งไอ้ร้านซ่อมพวก ไอ้หน้าปัดอย่างเงี้ย โหถ้าซื้อใหม่แพงนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองก่อนนะ ชิง แล้วก็ฝา คันนี้เข้าง่ายจัง
คันนี้เข้าง่ายบางคันนี้ออกยากมากเลย
เขาไม่มีตำแหน่งยึดให้ ก็ต้องตาม นี่เอา ไอตัวขันมา อ้อมลงมา เดี๋ยวให้คุณน้องสตาร์ท ตอนเดี๋ยวเอาคุณน้องขอไอ้ ปั๊มเข้าหน่อย
อะไร
เดี๋ยวให้คุณน้องสตาร์ทให้ ทีนี้รบกวนคุณน้องสตาร์ทให้หน่อยครับผม
เกขึ้นไหม
เกียร์ขึ้นไหมคุณน้อง แต่ว่าน้ำมันมีหน่อยเดียวนะ
ต้องไปเติมเพิ่มอีกป่ะ
อ๋อขึ้นให้ขึ้นครับขึ้นครับ
ขึ้นเนาะ โอเค
ขึ้นอยู่ครับพี่
โอเคเรียบร้อย
แสดงว่าเสียทั้งเกทั้ง
เอาสั่งให้หน่อย
อันนั้น
อันนี้ ทางนี้ โอเค เอาเก็บก่อน ดูสิมีของหลงเหลือไหม หมุนก็ได้ อ๋อ ว่าอยู่หมุนไม่ไป เบอร์ 10 นี้ บางทีรถเสียตั้งนานแล้ว ยังไม่มาทำ เราอยากจะมาทำ ใกล้ๆอย่างเงี้ย แล้ว ลูกค้า รู้จักกันด้วยทีนี้ เขาปฏิเสธไม่ได้ทีนี้เขาก็
<laughs> ติดเกรงใจ
ใช่เขาบอกพี่ วันหลังได้ไหมอย่างเงี้ยเขาบอกทำให้หน่อยช่าง พี่ก็เพิ่งถอดกันชนเสร็จ ก็เสียเวลาอีกเป็นชั่วโมงเลย
ไปหาลูกน้องเหรอพี่
โอ้ ในใจงาน
ต้องดูเอง
ใช่ อย่างเช่นบอกว่าเฮ้ยเรามาทำในรถเนี้ยระวังมันเปื้อนรถลูกค้านะ
ครับ <laughs> ไม่สน
ไม่สนมือก็ไม่ล้างอะไรเงี้ย โอ้ลำบากใจ